มันบอกให้ช่วยอีกแล้วเนี่ย
ช่วย
มึงไปช่วยมันสิ
กูไม่ช่วยเลยอีผีบ้าเอ้ยไม่ให้กูช่วยเหี้ยเลยทุกวัน คือแกคือแดงแท้
มึงอย่า มึงมาด่าตามหลังกู
พี่อยู่น้ำแท้กูไปได้ไง
ไปก่อน
อีลิทจะไปไหนมานี่ อีลิทไปไหน มึงมานี่มานี่ อีดอกหญ้ามึงอย่ามาหลอกกูเลยสภาพกูเป็นอย่างเงี้ย มึงคิดว่ากูจะวิ่งหนีมึงทันเหรอ
กูว่ามึงวิ่งทัน
งานกูวิ่ง